สวัสดีครับ กลับมา กลับมาพบกับรายการ เอ ไอ Talk แล้วนะครับ อยู่กับผมนะครับ บก.แก๊ปนะครับ แล้วก็อยู่กับอาจารย์ธันนพนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ ของเรานะครับ สวัสดีครับอาจารย์
ครับ สวัสดีครับพี่แก๊ป
สวัสดีครับ นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดฟีเจอร์ใหม่นะครับของ Alisa สองจุดศูนย์ นะฮะ ถึงแม้ว่าเราจะมีการทำคลิปอธิบายตัว Alisa สองจุดศูนย์ นะฮะ ไปแล้ว แต่ว่าณตอนนี้เลยเนี่ยผ่านไปแค่ไม่กี่เดือนนะครับ ทางน้อง Alisa เนี่ยมีฟีเจอร์ใหม่เกิดขึ้นอีกแล้ว แล้วก็เป็นฟีเจอร์ที่เรียกว่าน่าตื่นเต้นทีเดียว บางฟีเจอร์เนี่ย อ่า เอ ไอ ที่เป็นระดับ ระดับโลกของ ของต่างประเทศเนี่ยยังไม่มีด้วยซ้ำนะ แล้วก็
อืม
น่าจะเป็นฟีเจอร์ที่นำมาใช้งานได้จริงๆเลยแหละนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันใน ในแต่ละฟีเจอร์กัน
ก็คือจริงๆแล้วอลิสาเนี่ยพอเป็น สองจุดศูนย์ นะครับเขาอัปเดตหลายเรื่องมากเนาะแต่ว่าวันนี้เราจะคุยกันเรื่องที่เป็นรูปเป็นหลักละกันว่าเราเราสองคนมองว่าเอ๊ะรูปเนี่ยเป็นเป็นจุดเด่นค่อนข้างมากของทางอลิสานะครับ
อา อืม ครับ อ่า ก่อนอื่นเลยเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์หนึ่งที่เพิ่มมาใหม่ไม่นานมานี้เลยนะว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่ทาง Alisa เนี่ยจะให้ข้อมูลที่เป็นจากในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาให้กับคนที่เขียน prompt ถามด้วยนะ ก็ฟีเจอร์นี้เนี่ยน่าจะมีแค่เฉพาะสำหรับ Google Bard เท่านั้นนะที่ที่มีนะ แต่ตอนนี้คือ Alisa เนี่ยก็สามารถจะให้ข้อมูลที่เป็น อ่า เว็บไซต์ในโลก ในโลกออนไลน์เนี่ยที่เป็นต้น ต้น ต้นทางของข้อมูลนะที่เขาเอามาให้เนี่ยนะครับ เอามาประกอบกับเรื่องของการส่งคำสั่ง prompt ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาลองดูในฟีเจอร์นี้กันนะครับ อ่านี่นะครับ
ครับพี่แก๊ป
ก็เดี๋ยวลอง ลองตัวอย่างสักนิดนึง ลองดูตัวอย่างสักหน่อยแล้วกันนะ เราเอาถามเรื่องอะไรดี ตอนนี้
ครับ
ตอนนี้กำลังดังนะ น้อง น้อง อ่า ลาบูบูใช่ไหม เดี๋ยวเรามา
อ๋อครับ
เรามาทำความรู้จักกับบริษัทของเขากันหน่อยดีกว่า
โอเค
ขอเขียนว่านี่ดีกว่าไหม ขอข้อมูลบริษัท Pop Mart
ได้ขอข้อมูลบริษัทป๊อปป๊อปมาร์นะครับโอเค
นะครับ อืม
อ่าเดี๋ยวเราลองดูนะว่าเขาจะสามารถดึงข้อมูลที่เป็น real time ได้ไหมนะครับ
นะครับ ได้เลยครับ
ก็คือเราต้องได้ข้อมูลที่เป็น real time ด้วยแล้วถ้าเป็นไปได้ของอลิสาเนี่ยไฮไลท์เขาคือเดี๋ยวจะให้ reference ด้วยครับพี่แก๊ป
อา ได้
เดี๋ยวเราลองดูซิว่าเขาจะมี reference ไหมแต่ถ้าเราอยากให้มันมี reference ชัวร์ๆนะครับผมแนะนำมันจะมี keyword อยู่อย่างเช่นคำว่าล่าสุดอะไรเงี้ยอ่าออกมาแล้วครับพี่พี่แก๊ปก็คืออ่าเราได้ข้อมูลมาว่าเป็น
ครับ อืม
Pop Mart International Group นะครับเป็นบริษัทบาบาบาอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปของจีนเนาะทีนี้สังเกตนะครับพี่แก๊ปว่าถ้าข้อความมันยาวมันจะมีคำว่าดูเพิ่มเติมคืออันนี้ทุกคนไม่ต้องกังวลนะว่า
อืม ครับ
บางทีเราคิดว่าใช้บนไลน์แล้วแบบอุ้ยอลิสาจะตอบได้นิดเดียวอะไรเงี้ยไม่นะครับอลิสาตอบเยอะได้นะครับเนี่ยครับ
อือ ครับ
ลองดูนะพอลองกด learn more ดูนะครับก็จะมีหน้าเพิ่มขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ
อา
อ่าสังเกตนะพี่แก๊ปมีข้อมูลปุ๊บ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 แล้วมันมีข้อมูลอย่างนี้ด้วยนะครับ
อา เล่นแล้ว อืม
สังเกตไหมครับว่าอลิสาเนี่ยข้อมูลค่อนข้างอัปเดตนะมีถึงข้อมูลปี
อือฮึ
สองพันยี่สิบสาม จริงๆแล้วเขาอัปเดตถึง สองพันยี่สิบสี่ แต่ว่าอันนี้อาจจะเอามาจากเว็บที่มีข้อมูลถึง สองพันยี่สิบสาม เนาะ
ครับ
และอันนี้ครับพี่แก๊ปเนี่ยมีข้อมูลจาก Bloomberg นะครับ market dot ft dot com
ครับ อืม
เอ ยู ดอท ป๊อปมาร์ท ดอท คอม อะไรเงี้ยอาจจะสังเกตว่ามีลิงก์ที่ ที่เราสามารถที่จะกลับไป track back ได้ว่าเอ๊ะ
อืม
ข้อมูลเขาเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า
เช็กได้เช็กได้ อืม
ใช่ซึ่งซึ่งอันนี้ผมเปิดให้ดูนิดนึงสั้นๆเร็วๆนะครับก็เนี่ยผมกดเข้าไปอันแรกครับก็เนี่ยสังเกตว่ามีคำว่า Pop Mart เห็นไหมครับเนี่ย
อืม
Pop Mart International Group บาบาบามีข้อมูลมา
ครับผม
อ่าแต่สังเกตนะพี่แก๊ปเมื่อกี้เว็บมันเป็นภาษาอังกฤษนะ
ครับผม
แต่สังเกตไหมเวลาเขาเอามาตอบเราอ่ะเขาตอบไทยเพราะเราถามไทย
อาจริง
อ่านี่สะดวกนะอันนี้เป็นสะดวกมากเลยครับ
อันนี้ อันนี้คือเอาไปทำคอนเทนต์ต่อได้เลย สำหรับคนที่อยากจะหาข้อมูลของบริษัทที่เขาทำตัว Labubu เนาะ นะครับ
อืมใช่ครับอันนี้สะดวกผมว่าเป็นฟีเจอร์ที่เหมือนต่อยอดศักยภาพเพราะเราแบบโอ้โหเท่ากับว่าเราอาจจะลดเวลาในการค้นนะครับแล้วก็มี
อา
AI Chatbot ที่ช่วยสรุปให้ด้วยแล้วก็ภาษาไทยค่อนข้างดีอ่านรู้เรื่อง
อา ใช่
นะครับ
ครับผม ได้เลยครับ อ่า ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูฟีเชอร์ที่เกี่ยวกับรูปเลยแล้วกันนะครับผม
ได้ครับฟีเจอร์ที่เกี่ยวกับรูปนะครับก็อันแรกๆก่อนเลยเราก็ต้องมาลองกันดูครับว่าเอ๊ะเอาเอาเป็นอะไรดีครับพี่แก๊ปมันมันเขาทำได้หลายอย่างมากเลยก็คือ
อืม อา นะครับเดี๋ยวเอาฟีเชอร์หนึ่งแล้วกันนะครับ
เอ่อ
ก็ อ่า สำหรับคนที่มี เรียกว่าทำเกี่ยวกับพวกงาน research งานวิจัย หรือว่าทำคอนเทนต์ที่มันเกี่ยวกับตัวเลข เรื่องของการวิเคราะห์หนัก ๆ เนี่ยนะครับ เวลาเจอพวกกราฟอะไรเนี่ยที่มันดูแล้ว โอ้โฮ มัน น มันถอดความยากอะ อะไรอย่างเงี้ยครับ บางทีเราอยากจะ
อ๋อฮะ
เราอยากจะให้ลองทำคอนเทนต์ดู หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า ผมก็ไปค้นเจอมาว่า โอ้โฮ Alisa เนี่ยมีความสามารถในการถอดตัวนี้เลยครับ พวกข้อมูล พวกข้อมูลกราฟ ตัวเลข ที่ ที่เป็นพวก อ่า หน้า หน้าวิจัย อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
โอเคครับ
นะครับ อ่าเดี๋ยวลองลองมาดูกันครับว่า
ได้ครับผมมีพอดีเลย
เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า Alisa เนี่ยมีความสามารถในการจะเรียบเรียงนะครับ ตัว พ หน้า หน้า เป็น เป็นหน้าจอเลยครับ หน้าจอของพวก PowerPoint หรือตัวพรีเซนต์ อะไรอย่างงี้เลยนะครับ อือฮึ
ได้ครับก็มีผมมีเป็นไฟล์นี้ละกันลองดูนะผมเมมไว้เนี่ย
นั่นแหละครับ ครับ อา
เป็นลักษณะเป็นเหมือนไฟล์ที่เป็นกราฟที่จริงๆแล้วผมก็อาจจะอ่านแล้วแล้วก็ยัง
โอ้โฮ กราฟ งง ๆนะ
ยังไม่ค่อยเข้าใจไม่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยว่าเอ๊ะมันคืออะไรกันแน่อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเราก็อาจจะเราใส่ไปในน้องอลิสาเนอะแล้วเราก็พิมพ์พร้อมเพิ่มครับว่า
อา อาครับ
เอาเป็นว่าสมมุตินะครับจากรูปนี้เนาะผมยังดูไม่รู้เรื่องเลยเป็นรูปอะไรสักอย่างนะครับเวลาเราจะใช้เราต้องใช้คำว่าจากรูปหรือจากภาพนะครับแล้วก็
จากรูป อะฮะ จากรูป อือฮึ
เรียงเรียบเรียงข้อความเป็นภาษาไทยแบบนี้ก็ได้ครับ
อาครับ
นะแล้วเราก็ลองกด enter
เดี๋ยวลองดู
จากรูปก็ได้หรือว่าใช้คำว่าจากภาพก็ได้นะครับ
ครับ
นะอลิสาเขาเข้าใจสมมติ
นะครับ อันนี้ก็เป็น นี่ก็เป็นความสามารถของ
อือ
Alisa ครับ ที่เข้าใจ เข้าใจรูปภาพ เออ เข้าใจรูปภาพ อืม
ครับโอ้แป๊บเดียวเองครับพี่แก๊ปเร็วมากเลยเนี่ย
โอ้โฮ อืม
ภาพนี้เป็นแนวโน้มเศรษฐกิจอ่าเป็นแนวโน้มการเติบโตทางเศรษฐกิจโลกโดยเส้นสีม่วงนะแสดงถึงการเติบโต
ครับ อืม
จี ดี พี นะฮะต่อหัวอะไรเงี้ยบาบาบานะโอ้โหเฮ้ยแล้วก็บอกด้วยเส้นสีเขียวแสดงถึงอะไรสีเขียวนะแสดงถึงอะไรอะไรเงี้ย
โอ้โฮ ครับอ๋อ
เออซึ่ง นั่นก็น่าจะถูกเนาะใช่ไหมครับแล้วอธิบายให้เราเสร็จอะไรเงี้ยเออผมว่าอันนี้ก็ค่อนข้างจะสะดวกเนาะสำหรับคนที่แบบเออไม่จริงๆก็ทำกับเรื่องอื่นได้ใช่ไหมครับพี่แก๊ปก็คือเรื่องอะไรก็ได้ครับลองอัปโหลดเข้าไป <chuckles>
อาใช่ครับอันนี้ นี่คือเราเรายกเรายกเรื่องยากมาให้ดูเลย บางทีแบบ
เออ
เราเจอ เราเจออ่าน เราไปเจอพวกบทวิ บทวิเคราะห์ บทวิจัย อะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เราไม่เข้าใจหรอกมันคืออะไร หรือ หรืออาจจะอยากทำคอนเทนต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้ Alisa เขาช่วยอ่านภาพและวิเคราะห์เรียบเรียงแปลมาให้ด้วยเรียบ เรียบร้อยเลยนะครับตรงนี้เนี่ย
โอ้นี่สะดวกมากเลยครับ <chuckles>
สะดวก สะดวกมากเลยครับ ใช่ เพราะว่า
เออ
บาง บางทีถ้าเกิด บางทีถ้าเกิดเราไปเจออย่าง อ่า เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่าเป็น เป็นไฟล์ภาพที่เราไม่สามารถจะไป ไป copy to text อะครับ แล้วก็เอามาแปลมาอะไรได้เนี่ยนะครับ ทาง Alisa เนี่ยสามารถที่จะอ่านสิ่งที่เห็นในภาพ
อืม
แล้วก็นำมาเรียบเรียงให้เราได้นะ
อืม
อันนี้คือเป็นความสามารถที่ฉลาดมากนะครับ
ใช่
ฉลาดจฉลาดจนน่ากลัวทีเดียว
ก็อาจจะ อาจจะบอกได้ว่าตรงนี้ก็เป็นความสามารถที่เป็น
นะครับ
vision ก็คือการมองเห็นอย่างที่พี่แก๊ปบอกก็คือเขามองเห็นรูปได้นะอ่าแล้วไม่พอก็ทำความเข้าใจและอธิบายออกมาได้ด้วยโอ้สุดยอดเลยครับ
ครับ อา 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 นะครับ ใช่ ก็อันนี้ก็เป็นความสามารถนะครับในการช่วยงานนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์ที่ผม อีกฟีเจอร์หนึ่งแล้วกัน ผมคิดว่าเนี่ยสำหรับคนที่เป็นแบบ เอ่อ ทำคอนเทนต์ ทำพวก อ่า Digital Marketing อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็น่าจะได้ใช้งานแหละนะครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนแบ็กกราวนด์ภาพ อา
โอ้อันนี้อันนี้น่าสนใจ
เดี๋ยวลองมาดูกัน
เดี๋ยวผมมีรูปตัวอย่างผมเพิ่งถ่ายสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยครับพอพี่แก๊ปบอกเฮ้ยเดี๋ยวมาเรามาไลฟ์กันนิดนึงดีกว่าอะไรเงี้ยผมก็เลย
อืม ครับ ตัวอย่างกัน
ถ่ายเมื่อกี้เลยเมื่อกี้เลยนะเดี๋ยวมาลองดู
ครับ
อ่ะผมส่งรูปเข้าไปละให้ผมจริงๆเราแชร์รูปจากใน ไลน์ ก็ได้นะครับกดแชร์เข้าไปใช่ไหมครับจากสมมติพี่แก๊ปส่งให้ผมผมส่งให้พี่แก๊ปแล้วผมแชร์เข้าไปเป็นรูปขวดน้ำครับรูปขวดน้ำตั้งอยู่บนโต๊ะผมเนี่ยถ่ายเข้าไปใช่ไหมครับ
อา ครับผม ครับอืม
แล้วเราก็อาจจะแบบบอกบอกเขาเนาะว่าอะไรดีครับจากรูป
ครับ
จากรูปเราเปลี่ยนเป็นอะไรดีครับจากรูป
เอ๊ะ ถ้า น อันนี้เป็นน้ำดื่มใช่ไหมครับ
ครับ
เอางั้น
อ่าเป็นน้ำดื่ม
เอาฉากหลังเป็นตู้
อ่า
ตู้แช่ไหม?
ขอเปลี่ยนเดี๋ยวนะชอชิงชา
เผื่อ เผื่อว่าเรา
ชา
เรา เราสมมุตินะครับว่า
จะเป็น
เราจะทำแบบเป็นภาพประกอบการโฆษณา แต่ว่าเราขี้เกียจต้องไปนั่งแบบหาฉากตู้แช่
โอเค
อะไรพวกเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน
อ่าลองดูนะ จริงๆเราจะจินตนาการอะไรก็ได้นะครับคือก่อนหน้านี้ผมอาจจะผมเคยเปลี่ยนรูปอะไรเนี่ยรูปคนแบบที่ยืนอยู่แล้วบอกว่าให้ข้างหลังเป็นอวกาศเขาก็เปลี่ยนได้เสร็จอะไรเงี้ย
อา อา
เอออะไรก็น่าสนใจ
นะครับอันนี้เรามาลอง เราลองการใช้งานจริง ๆ ดูนะครับ
ครับ จริงๆจะเป็นสินค้าหรืออะไรก็ได้นะครับปากกาดินสอขวดขวดเฮ้ยได้อยู่นะเนี่ยฮะ
ครับ เออเป็นตู้แช่เลย
เออเป็นตู้แช่แล้วก็มีน้ำแต่ว่าน้ำอาจจะแบบเฮ้ยหลากหลายอะไรเงี้ย
โอ้โฮ นะ ครับผม
ไม่ได้เป็นแบรนด์เบรนอะไรแล้วก็เป็นคล้ายๆมี
อืม
มีเป็นชั้นวางหรือสักอย่างอยู่หรือเป็นโต๊ะ จะสังเกตว่าไอ้ตัวขวดเรามันโอเคมันเป็นมันเป็น object เดิมเลยแต่ว่าแค่พื้นหลังมันถูกวาดใหม่
อืม ครับ ครับ ผนังมันเปลี่ยนไปอา
อ่า อ๋อครับ อืม จริง ๆเราจะจินตนาการเป็นอะไรก็ได้นะครับพี่แก๊ป
โอ้
เป็นแบบ
ครับ
อยู่แบบญี่ปุ่นข้างหลังเป็นซากุระ
ใช่
อะไรเงี้ย ก็ได้ถูกไหมครับ
ได้หมดเลย
เออ
ครับ
ครับ
อืม
ก็เป็นฟีเจอร์ที่ผมว่าก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็ทำแป๊บเดียวเองนะครับ
ครับ
เนี่ย
ใช่แล้วครับ แป๊บเดียวเลย โอ้โฮ แล้วมันฉลาดมากเลย มัน อ็อบเจกต์ ยังเหมือนเดิมนะ แต่เปลี่ยนฉากหลังอย่างเดียว อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ใช่ ๆ นี่น่า น่าสนใจสำหรับคนทำสินค้า แล้วก็อาจจะไม่มีเวลาที่ไปถ่าย แล้วต้องการออกคอนเทนต์เร็ว ๆ แล้วอาจจะโชว์ความเป็นจินตนาการก็ได้ เพราะว่าอาจจะไม่ต้องเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงก็ได้ถูกไหมครับ
อืม
เป็นอะไรก็ได้เลย
ครับ
พื้นหลังที่มันเป็นเสริมไอเดียเรา บางทีเราขายน้ำสีแดง แต่ว่าอาจจะโปรโมตเรื่องพระอาทิตย์ อะไรเงี้ย ก็เป็นแบบร้อนแรง แล้วเป็นข้างหลังเป็นพระอาทิตย์ก็ได้
ครับ
ถูกไหมครับ
<chuckles>
มันเป็นอะไรก็ได้เลย
ครับ
โอ้โฮ นี่น่าสนใจครับ เจ๋งดีครับผมว่า
อา อา นะครับอา
แล้วผม พี่แก๊ปครับผมว่าไอ้ฟีเจอร์แบบเนี้ย แก้ไขรูปแบบเนี้ย
อืม
ไอ้เจ้าอื่นก็ทำได้ แต่ว่าอาจจะไม่ง่ายแบบนี้ครับ
อืม
ถูกไหม อาจจะแบบต้องมาไฮไลต์ หรือไม่บางเจ้าก็คือต้องแบบติดตั้งนู่นนั่นนี่เยอะ
เออใช่ๆต้องมาไฮไลต์ด้วยพื้นที่ อา
เออ ยะ ยะ ก็อาจจะยุ่งยาก อันนี้อาจจะง่ายหน่อย
อืม
เออ ก็สะดวกดีครับ อืม
นั่นแหละครับ ใช่ อา เดี๋ยวเรามาดูกันอีกสักฟีเชอร์หนึ่งแล้วกันนะ ก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวมาทดสอบความเป็นศิลปินในตัวคุณกันนะครับก็เมื่อกี้เราก็ลองกันนะครับ
โอ้โฮอันนี้น่าสนใจ
อาจารย์ก็มีการวาดภาพต้นแบบขึ้นมานะครับ
เออ
<chuckles> เดี๋ยวลอง ลองมาโชว์กันดูครับ
ใช่ ๆเดี๋ยวลองดู
นะครับคือเราอาจจะไม่ใช่ศิลปินนะ
เมื่อกี้เพิ่งวาดสุด
แต่ให้น้องอลิสาช่วยได้ครับ อา นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน
คือ คืออันนี้ไม่แน่ใจนะ ทุกคนดูภาพแล้วจะเข้าใจไหมนะ ก็คือผมวาดรูปแล้วผมอยากจะได้ ได้เต่าตัวหนึ่งอะ แล้วก็
อา
แล้วดูขา ขาแบบมีแค่ สอง ข้างด้วยนะ แต่ไอ้ทางขวานั่นคือหัวเต่านะ
อา
แล้วข้างบนบอกว่าเป็นพระอาทิตย์ อะไรเงี้ย เออ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะ จะ จะ จะรู้หรือเปล่านะ สมมุติว่าจาก
มาลองดูกัน
รูป
อืม
อะไรนะครับ เอ่อ อะไรดีอะ เปลี่ยน เอ่อ
เปลี่ยน เปลี่ยนภาพนี้เป็นภาพสี เป็นอ่า
ภาพนี้เป็นภาพอะไรดี
ภาพ ภาพภาพสีน้ำดีกว่า ภาพสีน้ำ อา
ภาพสีน้ำ
อา นะครับ ลองดูเป็นศิลปินดูครับ คืออันนี้อาจารย์
ที่มี
อา
ที่มีเต่ากับพระอาทิตย์ไหม เต่ากับพระ
อ่าไม่ไม่ต้องบอกนะครับ
พระอาทิตย์
คือยเราเรา
อ๋อ ไม่ต้องบอกด้วยเหรอ?
เราอยาก เราอยากรู้ว่าอลิสาเขารู้หรือเปล่า อันนี้คือตัวอะไร
โอ้โฮ จากรูปเปลี่ยนภาพนี้เป็นสีน้ำ
ลองดูครับลองดู เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนภาพนี้เป็นภาพสี อา นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
โอ้โฮนี่มัน challenge มากเลยนะ คือถ้าอย่างน้อยอะ
เดี๋ยวเรามาดูกัน
คือ คือถ้าเราบอกเขาหน่อยว่าเป็นเต่าอะ เราได้เต่าแน่ กับพระอาทิตย์อะได้แน่
อา
แต่นี่ challenge มากเลยนะ คือเขาอาจจะมองเป็นอะไรก็ได้นะ
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ผมว่า ก็ อันนี้ไม่รู้เลยนะ ไม่รู้จะเป็นยังไง เออเนี่ยน่าสนใจ
ได้ครับ
เดี๋ยวลองดูนะครับ
<chuckles> นะครับ นะครับ
เฮ้ย เขาเหมือนเขารู้นะเนี่ย เหมือนเขาคุยกันก่อนเนี่ย เขาบอกว่า
ใช่ เขาคือ
มาทำให้ภาพวาดเต่า ที่น่ารัก กลายเป็นภาพสีน้ำ
<chuckles>
เขารู้ได้ไงเนี่ย ดู ดู
เขาเขาเขานั่นน่ะครับ
ทุกทุกท่านดูนะ
นั่นน่ะครับ
เนี่ย รู้ได้ไงว่าเป็นเต่า <chuckles>
คือ คือ คือเราเอาคือเรา
โอ้โฮ
เราก็รู้แหละมันคือเต่าแหละ อา นะครับ แต่น้องอลิสาเขารู้ได้ยังไงนะ โอ้
เออ
โอ้เป็นเต่า
เออแต่ว่า อ่ะ อย่างน้อย อย่างน้อยนะพี่แก๊ป อย่างน้อยได้เต่า แต่ว่าพระอาทิตย์พระอาทิตย์ไม่มีไม่เป็นไรแล้ว
อืม
เพราะผมไม่สนแล้ว คือเขาได้เต่านี้ผมว่ามันก็เซอร์ไพรส์มากแล้วอะไรเงี้ย
ได้เต่ามาแล้ว
เนี่ย
อืม
ก็ ก็โอเคนะ เป็นเต่าตัวที่สองเนี่ยมันอยู่ใน position ที่ ผมว่ามันคล้ายๆกับรูปอยู่นะก็คือหัวไปทางขวา
อา ใกล้เคียงใกล้
เอออย่างน้อยหัวก็เป็นทางขวาอะไรเงี้ย
ครับ อืม
เออ
ใช่ครับ
ไอตัวนี้ก็สวยนะ ไอตัวที่สามนี้อาจจะขาประหลาดๆหน่อย
อา
ไออันแรกนี่อาจจะออกมามั่วๆอะไรเงี้ยแต่เราก็มีสิทธิ์เลือก
ครับอันนี้
เออ ก็โอเค
อืม ใช่
ก็ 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 ก็น่าสนใจเข้าใจได้
ครับ อืม ใช่แล้วครับ ก็ ก็ถือว่า ถือว่าฉลาดมากนะที่แบบเขาวิเคราะห์ได้ว่าเนี่ยอาจารย์วาดรูปเต่าอะ
เออ อันนี้ก็
นะครับ
อันนี้ผมว่าเหลือเชื่อ
ขนาดวาดอะไร ง่าย ๆ เลยนะ แต่ก็ตรงนี้ผมคิดว่ามันเอาไปต่อยอดได้นะครับ ไปต่อไปต่อยอดในการเอาไปใช้งานในเชิงพาณิชย์เนี่ยได้
อืม
ได้อีกเยอะเลยทีเดียว อันนี้คือเราเป็นการทดสอบความสามารถของเขาก่อนนะครับก็
เออเออ
เดี๋ยวยังไงใครที่อยู่ใน คอมมิวนิตี ของทาง Alisa นะครับ ก็เดี๋ยวทางเราก็จะไปอัปเดตให้ ให้ดูเรื่อย ๆ นะว่าน้องเขา น้องเขาฉลาดแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างที่
อืม
ที่เอามาให้ดูกัน
ครับ
อา
อืม
นะครับผม ก็ ด โดยสรุปแล้วกันนะครับ ผมว่า Alisa สองจุดศูนย์ เนี่ย ใน เรียกว่าเป็น สองจุด สองจุดศูนย์จุดหนึ่ง แล้วกันนะ คือมีการพัฒนาขึ้นมาอีก หนึ่ง ขั้นเนี่ย ก็ความสามารถในการทำรูปภาพเนี่ย คือดีขึ้นเยอะมากนะครับ แล้วก็
อืม
ฉลาดมาก ก็คือวิเคราะห์ภาพได้นะครับ
อืม
แล้วก็ถอด ถอดความจาก ถอดความพวกจากหน้า PowerPoint ที่มันเป็น เป็น เป็น เป็นภาพนะ เป็นภาพไม่ใช่
อืม
text นะเป็นภาพ
กราฟอืมอืม
แล้วก็เขารู้ด้วยนะว่ากราฟอะไรคือหมายถึงอะไร อะไรอย่างงี้ ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่สามารถทำงานได้จริงแน่นอนนะครับ
อืม อืมอืม
อืมนะครับ
เห็นด้วย
นะครับ คราวนี้
ครับ
นะครับ ก็หลังจากที่เราเนี่ยได้รู้จักกับความสามารถของ Alisa นะครับ ที่ โอ้โฮ มันมีความสามารถที่หลากหลายเลยทีเดียว แต่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าน้อง Alisa เนี่ยมีความสามารถขนาดไหน เพราะว่า โอ้โฮ มัน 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 คือเรียกว่าฟีเจอร์มัน ฟีเจอร์มันเยอะมากอะนะครับ
อืม
แต่ว่าเราไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย อ่า ทางอาจารย์ อาจารย์ธนพนะครับ ก็ได้มีการเขียนหนังสือนะครับเข้าใจว่า
อืม
เข้าใจว่าน่าจะเป็นหนังสือเล่มแรกในชีวิตใช่ไหมครับ?
ใช่ใช่หนังสือเล่มแรกของผมเลยที่เขียนขายเนาะ ที่ที่เขียนจำหน่าย
ครับ
ครับ
อา
ก็ ก็แนะนำนะครับ ก็เป็นหนังสือชื่อว่าช่วยลดงานเพิ่มรายได้ด้วยครับ ด้วย Generative AI Alisa สองจุดศูนย์
ครับ
ก็คือผมบอกได้เลยว่าเล่มนี้มันจะเป็นเล่ม น่าจะเป็นเล่มแรกและเล่มเดียวแหละที่เขียนถึง
ครับ
Alisa แล้วก็มีฟีเจอร์ที่ครบถ้วนที่สุดก็คือเล่าถึงหัวข้อหลักๆก็คือผมเล่าถึง Generative AI คืออะไรความเป็นมาของเขาคืออะไรใช่ไหมครับ
ครับ อือฮึ
Alisa คืออะไร ฟีเจอร์ของ Alisa มีอะไรบ้าง แล้วก็จริงๆแล้วผมเสริมพวกเทคนิคการทำ
ครับ
prompt engineering ไปด้วยที่คิดว่าเหมาะสมสำหรับคนทั่วไปอ่าน
อืม
เพราะว่าพอเราได้รู้เทคนิคเหล่านี้ไม่ไม่ใช่ว่าสั่งแค่ Alisa อย่างเดียวนะ ก็คือสั่ง
ครับ
AI Chatbot ตัวอื่นก็ได้ที่อาจจะไม่ใช่ Alisa ตัวเดียวนะครับแล้วก็มี
อืม ครับ
prompt ที่เป็น prompt ไม่ว่าจะเป็น
อืม
prompt text ก็คือทำในการงานต่างๆเนาะ แล้วก็จะมี
ครับ
prompt ที่เป็น prompt ที่เป็นรูปด้วย เพราะว่าตอนนี้เข้าใจว่า
อืม
Alisa เก่งรูปมาก แต่ว่าหลายๆคนอาจจะหมายถึงคิด
ครับ
prompt ไม่ออกด้วยนะครับแม้ว่า
อืม
Alisa จะมี ความสามารถในการที่พิมพ์ประโยคภาษาไทยสั้นๆ แต่ว่าบางทีเราถ้าเราดู prompt ดูแนวทางภาพอะไรเงี้ยเราอาจจะเห็นไอเดียว่าโอ้อ๋อมันทำแบบนี้ได้ด้วยนะทำแบบภาพวาดที่จะว่าเตรียมเป็นระบายสีภาพขาวดำอะครับ หรือจะทำภาพคนมันเป็นแบบไหนได้บ้างอะไรเงี้ยหรือทำภาพงาน architecture เช่นสิ่งก่อสร้างอะไรเงี้ยเอ้ยมันมี prompt แบบไหนบ้างให้ดูอะไรเงี้ยนะครับอ่าอันนี้ก็น่าจะเป็นหนังสืออลิสาที่ผมคิดว่าน่าจะค่อนข้างครบถ้วนนะครับ
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดู เดี๋ยวมาดูเนื้อ เนื้อหาแล้วกัน แล้วกัน ดูเนื้อหาคร่าวๆว่าในเล่มนี้มีอะไรนะ คราวนี้ช่อง ช่องทางในการซื้อครับที่ไหนบ้างครับ
อ๋อตอนนี้ก็ ทางร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศเลยครับไม่ว่าจะเป็นอะไร ซี เอ็ด บี ทู เอส นะครับ นายอิน ก็คือสามารถเข้าไปดูได้เลยผมคิดว่าน่าจะกระจายทั่วประเทศเรียบร้อยแล้วครับก็เข้าไป
ครับ อืม
ไปหาได้เลยหาซื้อได้เลยครับ
นะครับ ก็เล่มนี้ถือว่าเป็น เป็นคู่มือแล้วกันในการใช้งาน Alisa แบบเต็มรูปแบบจริงๆ แล้วก็เล่มหนามากนะครับคือข้อมูลนี่คือครบแน่นอน
ครับนะ ครับ
นะครับ อ่า คราวนี้นอกจากหนังสือแล้วนะครับ การที่จะใช้งานน้อง Alisa ได้อย่างเต็มที่เนี่ยนะครับ ก็ทางเราเนี่ยก็มีการทำคอร์สขึ้นมานะครับผมก็หลังจากที่หายกันไปอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะ
อืม
แล้วก็มีการออกคอร์สใหม่ แล้วก็เราก็ได้มีการพูดคุยนะครับกับทางผู้พัฒนา Alisa นั่นก็คือบริษัท Glory จำกัดมหาชนนะครับ ที่ อ่า เราก็เราอยากจะให้ ให้ผู้ใช้งานนะครับ มีความรู้ความเข้าใจในการใช้งาน Alisa สองจุดศูนย์ จริงๆเลยนะ แล้วก็ ก็เลยเกิดเป็นคอร์สนี้ขึ้นมานะครับ ก็เป็นคอนเซปต์เรานะครับ ช่วยลดงานเพิ่มรายได้นะครับ คือลด ลดงานเนี่ย อันนี้ช่วยแน่นอนนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ฟีเจอร์ที่เราได้มีการแสดงไปแล้วเนี่ยคือลดงานอย่างน้อยก็คือ หนึ่ง คือลดงานคนทำกราฟิกแน่นอน คือไม่ต้องมานั่งทำ retouch ทำอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ลดงานสำหรับคนที่ทำคอนเทนต์นะ คือไม่ต้องมานั่งถอด ถอดเนื้อความเวลามี present อะไรที่มันดูเข้าใจยาก Alisa ก็ช่วยได้ แต่ แต่ยังต้องใช้คนทำอยู่นะ นะครับ เพียงแต่ว่า Alisa เขาช่วย ช่วย brief ช่วยสรุป แล้วก็เหมือนกับว่าพอเราเข้าใจเบื้องต้นแล้ว เราก็เอาไปต่อยอดทำงานให้มันเชิงลึกได้นะ อันนี้คือเป็นการช่วยลดงานนะฮะ เพิ่มรายได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็จะมี มีงานอดิเรก หรือว่างานฟรีแลนซ์หลายๆทางเนี่ยที่เราสามารถจะทำคอนเทนต์ หรือว่าทำเป็นรูปแบบของงานกราฟิก แล้วก็สามารถจะไปขายได้นะ เช่น อ่า ทำสติ๊กเกอร์ไลน์นะฮะ หรือจะลองทำ เอ็น เอฟ ที ก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ย
อืม
หรืออาจจะทำภาพประกอบ อ่า พวกนี้นะครับ ก็สามารถจะใช้งาน Alisa นะครับ สองจุดศูนย์ ในการที่จะทำงานได้ แล้วก็ในคอร์สนี้เนี่ย เราก็เลยรวบรวมเนื้อหานะครับ ที่จะบอกว่าคุณสามารถใช้งาน Alisa เนี่ยนำไปทำงานได้ยังไงนะครับ ก็ สาม ชั่วโมง สาม ชั่วโมงเต็มนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะช่วยสอนด้วยนะ ก็จะสอนเรื่องของการทำรูปเลยนะครับ
อืม
ก็จะ จะเอาประสบการณ์นะครับ จากการที่อยู่ในสายคอนเทนต์มามานานเนี่ยนะครับ เรามาลองใช้ Alisa ในการช่วยทำงานคอนเทนต์ดูนะครับ
ครับในในส่วนของผมก็จะขยายเรื่องเกี่ยวกับการทำ prompt engineering อะครับว่าการทำ prompt engineering บน Alisa เนี่ยมีเทคนิควิธีการอะไรบ้างเสริมจากหนังสืออีกทีหนึ่งก็จะคัดที่เด็ดๆมาแล้วก็เพิ่มรายละเอียดใช่ไหมครับแล้วก็จะมีการใช้ Alisa นี่แหละในในแผนกงานต่างๆนะครับว่าเอ๊ะเวลาเอาไปทำงานเนี่ย ในแผนกงานต่างๆเนี่ยเราควรจะใช้ prompt อะไรเพื่อให้ได้ผลลัพธ์อย่างไรนะครับจะได้เห็นภาพในภาพรวมมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือจริงๆแล้วใครซื้อหนังสือมาแล้วเนี่ยก็เหมือนเป็นส่วนขยายแล้วก็มาเรียนเจาะลึกกับเราเพิ่มเติมได้กับเราสองคนได้นะครับซึ่งก็อย่างที่แสดงอยู่บนรูปนะครับก็คือว่าค่าใช้จ่ายคอร์สค่อนข้างถูกมากนะครับแค่แปดร้อยบาทเองนะครับแล้วก็เราพิเศษสุดๆครับพี่แก๊ปคืออะไรครับเรามีการ ถ้าใครสมัครโดยที่รับหนังสือด้วย นะครับปกติแล้วราคาหนังสือครับตามปกก็คือสามร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าซื้อพร้อมกับคอร์สของเราเลยครับเราจะลดราคาเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับก็คือได้เรียนด้วยได้หนังสือด้วยแล้วก็มีแถมพิเศษอีกนิดนึงก็คือว่าใครซื้อหนังสือแล้วก็คอร์สเนี่ยนะครับก็จะได้รับลายเซ็นจากผมไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเซ็นให้ด้วยนะครับ
อา อานะครับ โอ้
อ่าแล้วก็ที่สุดท้ายเลยก็คือเราจะได้เป็นประกาศนียบัตรด้วยนะครับจากศูนย์บริการทางวิชาการที่มอรังสิตอ่าแนบไปให้ด้วยครับหลังจากเรียนจบครับ
อืม ครับ อ้าวอันนี้ อันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าคนที่เรียนเรื่องของ เอ ไอ skill เนี่ย สามารถที่จะนำไปใช้อ้างอิงนะเวลาที่ อ่า สมัครงาน ขอเลื่อนตำแหน่งนะครับขอเพิ่มงานนะครับ
อืม อืม
ก็ตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้
อืม
นะครับ ก็ลองสมัครกันเข้ามาดูครับ
ครับ
ลิงก์สมัครก็เดี๋ยวเราจะแปะไว้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็อยู่ในโพสต์นะครับของคลิปนี้ นะครับ
ครับ
ก็เรียนออนไลน์นะครับ ก็อยู่ที่ไหนก็ได้ แล้วก็ใครที่ไม่สะดวกวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภานะครับ ก็มาเรียนย้อนหลังเอานะครับ เรียนนะครับ เรียนย้อนหลัง ย้อนหลังเอาอีกทีได้ใน Facebook Group นะครับ แล้วก็เราจะคงอยู่นั้น แล้วก็จะไม่ลบ เข้ามาเรียนทบทวน แล้วก็เข้ามาอยู่ใน community ครับ ของผู้ใช้งาน Alisa แบบเข้มข้น นะครับก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ
อืม ครับ
นะครับ อ่า เนื้อ สำหรับครับ อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับ เนื้อหาก็จะประมาณนี้ ก็มีการอธิบายฟีเจอร์ใหม่นะ แล้วก็ อ่า ขออนุญาตขายหนังสือแล้วก็คอร์สนิดหนึ่งแล้วกัน นะครับผม ก็เดี๋ยวยังไง ในคลิปต่อไปนะครับ เราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของ เอ ไอ นะ ว่าตอนนี้มีอะไรใหม่ๆกันบ้างนะครับ ไม่ได้อัปเดตกันสักพักหนึ่งก็มีของใหม่ขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะ ก็ยังไงก็ช่วยกันติดตามนะครับ YouTube ของ Ricco นะครับ ยังไงก็กด Subscribe ไปด้วยนะครับ แล้วก็ไปกดติดตามเพจของอาจารย์ด้วยนะครับ ที่ไหนนะครับ
ครับที่ เอ ไอ Insight by ธนพนะครับก็กดไลค์กด follow ได้ครับก็พยายามจะอัปเดตข่าวสารทางด้าน เอ ไอ นะครับว่ามันมีตัวไหนใหม่ตัวไหนมาแรงอะไรเงี้ยก็พยายามจะมาอัปเดตครับ
ได้เลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เนื้อหาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ